เราอะชอบกินหม่าล่าแต่ว่าเป็นหม่าล่าผัดแห้งหม่าล่าแบบแห้งเนี่ยตอบโจทย์กับคนไทยนะ ว่าวายอยากให้หม่าล่ามีความสนุกแล้วลูกค้าไม่รู้สึกผิดหลังทานเสร็จมากกว่าน้ำมันไม่เยอะสดได้แล้วก็ได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบเลือกระดับความเผ็ดได้ถึงห้าระดับและก็เลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบแห้งและแบบซุปแล้วก็เลือกเนื้อสัตว์เลือกผักเลือกลูกชิ้นได้เองขั้นต่ำอยู่ที่หกอย่างคอนเซ็ปต์ของวายคืออร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงค่ะนึกถึงอาหารจีนก็นึกถึงเราได้นึกถึงหม่าล่าคุณก็นึกถึงเราได้ สวัสดีค่ะวายนะคะเจ้าของร้านหม่าล่าเอ็กค่ะถ้าร้านนะคะจะเปิดมาประมาณสามปีแล้วค่ะแต่ว่าเราอะขายออนไลน์มาสองปีค่ะวายอะเรียนจบจากที่จีนค่ะว่าอยู่จีนมาแปดปีบังเอิญว่าเราอะชอบกินหม่าล่าแต่ว่าเป็นหม่าล่าผัดแห้งประเทศจีนมีหม่าล่าหลากหลายหม่าล่าแบบแห้งเนี่ยแต่ละร้านทำไมอาหารหรือวัตถุดิบที่ใส่ไปอะค่ะมันไม่เหมือนกันเลยสักที่ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วกลับมาก็เลยลองทำกับพี่สาวพี่สาวชอบทำอาหารด้วยพี่สาวก็ทำสูตรขึ้นมาแล้วก็ลองขายออนไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะดีขนาดที่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยากเปิดร้านได้ Delivery สามารถทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจตรงเนี้ยสามารถสร้างตัวได้แน่นอนหม่าล่ามันมันแน่ๆแต่ว่าว่าอยากให้หม่าล่ามีความสนุกแล้วลูกค้าไม่รู้สึกผิดหลังทานเสร็จมากกว่าน้ำมันไม่เยอะสดได้แล้วก็ได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบหม่าล่า X ก็เลยมาจากคำว่า experience คือประสบการณ์ของลูกค้าประสบการณ์ใหม่กับร้านหม่าล่า X ค่ะ ของวายนะคะหม่าล่าผัดแห้งเนี่ยเลือกระดับความเผ็ดได้ถึงห้าระดับลูกค้าแบบไม่ทานเผ็ดเลยก็มีหรือว่าทานเผ็ดได้นิดหน่อยก็จะเป็นเผ็ดนิดแล้วก็เป็นเผ็ดจี๊ดที่แบบว่าพริกประมาณสองเม็ดแล้วก็เผ็ดมือโปรคนไทยมักจะทานกันแล้วก็เผ็ดไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็เผ็ดหูดับตับไหม้เลือกเม็ดหม่าล่าค่ะใส่เม็ดหรือไม่ใส่เม็ดหม่าล่าก็ได้แล้วก็เลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบแห้งและแบบซุปแล้วก็เลือกเนื้อสัตว์เลือกผักเลือกลูกชิ้นได้เองตามใจชอบเลยค่ะขั้นต่ำอยู่ที่หกอย่างแต่ว่าวายจะมีเนื้อวัวอยู่สองเกรดค่ะก็คือจะมีเนื้อออสแล้วก็เนื้อโคขุนค่ะถ้าเป็นหมูของวายเนี่ยลูกค้าก็จะสั่งเยอะก็จะเป็นหมูสันคอค่ะแล้วก็หมูสามชั้นหมูของวายเนี่ยใช้ของเบทาโกค่ะเพราะงั้นมั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลยค่ะคอนเซ็ปต์ของวายคืออร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงค่ะเริ่มต้นสี่สิบห้าบาทและราคาหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ลูกค้าเลือก เมนูอื่นของวายนะคะก็จะเป็นเหลียงขี่ค่ะเป็นเหมือนยำของคนจีนเลยค่ะเส้นทำมาจากแห้วมันจะมีความนัวความมันแล้วก็มีความเผ็ดค่ะแล้วก็มีความเปรี้ยวไปตัดด้วยแล้วก็จะมีเมนูจีนอีกอย่างนะคะก็คือหมูสามกษัตริย์ค่ะจะเป็นกระดูกหมูตุ๋นค่ะจะมีความนุ่มแล้วก็นิ่มนะคะวายมั่นใจในเรื่องคุณภาพและรสชาติที่ถูกปากลูกค้าของเราเนี่ยมีทั้งคนไทยและต่างชาติมาค่อนข้างเยอะลูกค้าประจำเยอะค่ะเวลาที่คุณนึกถึงอาหารจีนก็นึกถึงเราได้เวลาคุณนึกถึงหม่าล่าคุณก็นึกถึงเราได้ของวายเป็นจุดศูนย์กลางของอาหารทั้งสองอย่างละกันค่ะ ของร้านวานะคะจะอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบหกค่ะเข้ามาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะก็จะอยู่ฝั่งขวามือค่ะจอดรถนะคะก็จะเป็นจอดวันคู่วันคี่ค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ last order ตอน สามทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็นั่งชิลต่อไปได้ถึง สี่ทุ่มเลยนะคะถ้าเบอร์ติดต่อร้านนะคะก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สี่ สอง หก ค่ะก็ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะว่าอยากให้มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่กับหม่าล่าเอกค่ะที่นี่ได้เลยค่ะ